ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อจากการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำนะคะ จะเป็นคลิปอธิบายงานอักษรต่ำนะคะนักเรียน อ่าก่อนที่จะไปอธิบายงานมาทบทวนอีกหนึ่งรอบอักษรต่ำนะคะ แบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นะคะ ต่ำเดี่ยวมีอยู่สิบตัว วิธีการท่องจำก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ ผันเสียงได้สามเสียง เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ต่อมาอักษรต่ำคู่นะคะ ก็มีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ ก็ดูเอานะคะ ว่าเสียงไหนนะคะ เสียงทอมีกี่ตัว เสียงพอมีกี่ตัว เสียงคอมีกี่ตัว เสียงชอมีกี่ตัวนะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ นักเรียน ผันได้สามเสียงเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่ ผันได้สามเสียง เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อ่า มาถึงงานของเรานะคะ อันนี้ให้นักเรียนหัดอ่านและคัดลายมือนะคะ หัดอ่านและหัดหัดคัดลายมือนะคะ คำว่าช้า คำว่าฟ้านะคะ นักเรียนก็เอามาเขียนเลยค่ะ คำละสองคำในหนึ่งบรรทัดนะคะ ช้า ช้า ฟ้า ฟ้า แบบนี้ค่ะนักเรียน เขียนตามลงมาเลยนะคะ อันนี้นักเรียนก็ไปเขียน แม่น้ำกับอะไรคะ ปู่ย่า หนูก็ไปเขียนนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ หัดอ่านแล้วคัดลายมือ เขียนคำละสองคำในหนึ่งบรรทัดเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ให้โยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ท่าน้ำ ขอโยงให้แล้ว มื้อเช้า ขี้เมา ยู่ยี่ ไข่เน่า ท่อน้ำ ย่ำเท้า นะคะ ตรงกับรูปภาพไหนนักเรียนก็โยงเส้นไปตรงนั้นเลยนะคะ อันนี้คือให้นักเรียนหาของสิบอย่างที่อยู่ในเรือโจรสลัด หาพบแล้วระบายสีให้สวยงาม อันนี้ให้ระบายสี เฉพาะนะคะ ที่เป็นตัวอย่างอันนี้ที่เขาให้นักเรียนหาเนาะ หาเจอนักเรียนวงไว้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน หาเจอแล้วนักเรียนวงไว้เลยนะคะ หาแต่ละอย่างนะในเรือโจรสลัดนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เช่นอันนี้นะคะ อันนี้ถ้านักเรียนเห็นในรูปนี้นะคะ นักเรียนก็วงเลยแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ กับรูปที่เราหาเจอ หน้าต่อไปดูภาพแล้ววงกลมคำที่มีความหมายตรงกับภาพ รัว รั่ว รั้วนะคะ รูปนี้เป็นรูปรั้วนะคะ เขาก็วงที่คำว่ารั้วนะคะ ไล ไล่ ไหล เอ เขาทำอะไรคะ ไล่เนาะหมากำลังไล่โจรเราก็วงไปแบบนี้นะคะแล้วก็คำต่อไปนะคะ ต่อมาดูภาพโยงเส้นจับคู่ที่เข้าคู่กันแล้วเขียนคำลงในช่องว่างดังตัวอย่าง ทางนี้น้ำ โยงไปกับคำว่าเน่ารวมเป็นน้ำเน่านะคะน้ำเน่าเนาะน้ำสีดำมากเลยนะคะนักเรียนก็มาเขียนตรงนี้นะคะต่อไปคนนี้ใครนะ หัว โล้นๆแล้วก็ ห่มผ้าขาวแม่ขึ้นชื่อว่าแม่แม่อะไรนะแม่ชีนะคะนักเรียนก็ เอามาเขียนตรงนี้ด้วย ต่อมานำตัวอักษรที่กำหนดให้เรียงให้เป็นคำที่ตรงกับภาพแล้วเติมลงในช่องว่าง เขาให้อะไรมามั่งเนี่ย นอหนูแล้วมีกลมๆแล้วก็มีไม้โท ผสมกับสระอาอ๋อสระอำนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียน แล้วก็อะไรนะคำว่าอะไรคะ มอม้าไม้โทผสมกับสระอาเป็นคำว่าอะไรคะม้าน้ำม้าหรือม้าน้ำคะนักเรียน ม้าน้ำหนูก็มาเขียนในนี้เลยม้าน้ำอยู่ในทะเลนะคะ ต่อไปข้อสองเป็นรูปอะไรเนี่ย ไปดูคำก่อนมีพอพานไม้เอกสระอาคอควายออ่างนะคะนักเรียนก็มาดูซิว่าจะเป็นคำอะไรได้เนาะพออาพาพาไม้เอกผ้าเออไม่น่าใช่พออพอพอไม้เอกพ่อคออาคาคาไม่โทขาพ่อขาเขาคือพ่อขาลำไยหนูก็มาเขียนนะคะ ทำเหมือนกันเลยทุกข้อ ต่อมานะคะก็เป็นหัดผันวรรณยุกต์คำอักษรต่ำผันวรรณยุกต์แล้วเขียนคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็มาดูงาง่างา คำนี้เขาให้คำว่าไม้มาคำข้างหน้าจะเป็นอะไรคะคำว่าไม่ไม่ไม้ใช่ไหมคะนักเรียนก็มาเติมคำที่มันหายไปให้ถูกต้องนะคะนักเรียน ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาหัดอ่านกลอนกันนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนหัดอ่านให้คล่องนะคะแล้วคัดลงสมุดหนูก็หัดอ่านตามคุณครูนะคะมีใครบ้างเนี่ยมีแม่ไก่มีตะกร้ามีไข่ มีอีกา มีปลามีจระเข้มีหมาแล้วก็มีหมูนะคะ ชื่อบทกลอนว่าแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลย แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี อ่า เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี นักเรียนอย่าลืมคัดลงสมุดแล้วก็ฝึกอ่านให้คล่องด้วยนะคะ ต่อมา อันนี้เขาบอกว่าให้ครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ และให้นักเรียนใช้คำที่กำหนดให้ในแต่ละภาพ เติมลงในช่องว่างดังตัวอย่างนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ นักเรียนก็ทำไปด้วยก็ได้นะคะ อ่า คำที่เขาให้มาคือคำว่าแม่ไก่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ หมาสีเทาเห่า เห่าอะไรคะ เห่าแม่ไก่ เราก็เอาคำว่าแม่ไก่มาเติม เป็นประโยคว่าหมาสีเทาเห่าแม่ไก่ ข้อสองนะคะ เขาให้คำว่าลูกเป็ดมานะคะ ลูกเป็ด เขาให้ประโยคมาว่าแม่ไก่ไล่ แล้วก็เอาคำว่าลูกเป็ดมาเติม ก็จะได้ประโยคที่ว่าแม่ไก่ไล่ลูกเป็ด ข้อสามต่อมา เขาให้คำว่าอีกานะคะ อีกา เขาให้คำมาว่าลูกเป็ดเอ็ดนะคะ เราก็เอาคำว่าอีกามาเติม เป็นลูกเป็ดเอ็ดอีกา ต่อมาข้อสี่เขาเขาให้คำว่าเกลือมา เกลือ และให้คำว่าลามาบรรทุก เราก็เอาคำว่าเกลือมาเติม เป็นประโยคที่ว่าลามาบรรทุกเกลือ ต่อมาข้อห้าเขาให้คำว่าม้าลายนะคะ และให้รูปประโยคมาว่าเสือกำลังกิน หนูก็เอาคำว่าม้าลายมาเติม จะได้ประโยคว่าเสือกำลังกินม้าลาย ต่อมาเขาให้คำว่าผักบุ้งนะคะ และให้รูปประโยคมาว่ากระต่ายกิน หนูก็เอาคำว่าผักบุ้งมาเติมตรงนี้นะคะ จะได้ประโยคว่ากระต่ายกินผักบุ้ง ต่อมาเขาให้คำว่ารำแพน รำแพน ให้ประโยคว่า นก ยูงกำลัง หนูก็เอาคำว่ารำแพน มาเติมนะคะ นกยูงกำลังรำแพน ก็คือการที่นกยูงกางหางตัวเองนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาข้อแปดเขาให้คำว่าชาลีมานะคะ เราก็ให้รูปประโยคว่าแตนจะต่อย หนูก็เอาคำว่าชาลีมาเติมตรงนี้นะคะ ได้รูปประโยคว่าแตนจะต่อยชาลี แบบนี้นะคะนักเรียน อ่า เป็นไงบ้างคะงานอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเดียว อักษรต่ำคู่นะคะ นักเรียน อย่าลืมนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทบทวนและจำให้ได้ว่าอักษรต่ำเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ผ่านได้ทั้งหมด สามเสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี แต่ที่สำคัญก็คืออักษรต่ำนะคะ ถ้าเสียงโท เราจะเห็นอยู่ในรูปวรรณยุกต์เอก ถ้าเสียงตรีจะอยู่ในรูปวรรณยุกต์โทนะคะนักเรียน อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำงาน แล้วก็อัดคลิปการอ่านการผันวรรณยุกต์อักษรต่ำส่งมาให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ